กินอะไรครับ กินก๋วยเตี๋ยวเหรอ โอ้ อร่อยไหมครับ อร่อย กินก๋วยเตี๋ยวหมี่เหลือง น้ำข้น มีลูกชิ้นด้วย กับเส้น ชิ้น ชิ้นหมูไม่กินใช่ไหม เออ หีน้ำซุปยังไง เออ จ้อน ส้อม ครับ จ้อน ส้อม ตักกินเลย เอ้า มีจ้อนส้อมแต่ใจมือ <laughs> มีจ้อนส้อมแต่ใจมือกิน หมายความว่าได อืม อร่อยปะครับ อ๋อ เส้น เส้นมีเหลืองใส่ปัก อืม น้ำก็ อืม กินน้ำตัว โอ้ย ไว้ได้ก็ โอ้ย เออ แก้วหมูไว้นะ มีจ้อนส้อมแต่ใจมือหมายความว่าได เออ ฮัดใจส้อมเอากะ เออ ใจจ้อน ใจจ้อนตักเอากะ เออ จ้อน ส้อม อม อืม หิบน้ำซุปยังไง โอ้ เพ้อหั่นนะ มาเป็นหยัง มาเป็นหยังครับ เดี๋ยวกินแล้วก็ค่อยเจ็ด เออ โต๊กนะ มันโต๊กแต่ โต๊กลุ่มพุ่นแต่ เออ ตกลุ่มพุ่นแต่ เออ โต๊กหั่นนี่นะ เก็บเหี่ย โต๊กก็เก็บเหี่ย โต๊กใส่ ใส่เสื้อตัวเองบ่ได้ ตั้งใจกิน อืม งมละ ไว้ก็งมกินละ อืม กินน้ำซุป อืม ครับ แมงอยู่บนหั่นน่ะ แมงอยู่บนเพดานแต่ แมง น่ากลัวก็ อยู่บนพุ่นกะ อ๋อ แมงมุม แมงมุม เขาจะกินแต่แมงมุมจะกินเส้นละ แมงมุมจะกินเส้นแล้วนะ อ้ำ มึงกินกะ เออ บ่กิน คือแมงมุมกินเส้นก่อ มึงกินกะ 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 โอ้ ไปกินอย่างถ้วย อืม อะไรก็ อืม กินลูกจิ้นเลย กินแต่เส้นกับน้ำซุปนะเฮานะ อืมบนพุ่นน่ะเออแมงมุมแมงมุมอยู่บนพุ่นครับ อิ่มแล้วนะ